หมายเลข
เราจะกลิ้งตัว
ได้แก่หมายเลขอะไรครับผมอ่าตั้งใจฟังนะครับดูหมายเลขตัวเองนะหมายเลข
น้ำนะคะ ใครโดนรางวัลอันไหนนะคะ ก็คือรับรางวัลชิ้นนั้นไปเลยนะคะ มีใครจะได้ชิ้นใหญ่ไหมคะวันนี้
เลขสามหลักครับ อ่า เลขสามหลักนะครับ
กินกันไหม
ความยินดีกับผู้โชคดีหมายเลข สองเจ็ดศูนย์
อ่า
ด้วยนะคะ
ผู้โชคดีของเราได้ โอ้โห เชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบของรางวัลให้กับ น้องผู้โชคดีในวันนี้ด้วยครับ
นายจิรรัตน์เลืองเงิน วิทยาลัยเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด
เด็กหญิงพิชยาพรโคตรวงศ์โรงเรียน
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีเด็กไทยที่รักทุกคนครับ และถือเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคน ที่ต้องพยายามทำให้เด็กทุกคนมีวัยเด็กที่สมบูรณ์ ด้วยใส่ใจโลก โดยมีความหมาย ให้เด็กๆทุกคนได้ตระหนักว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เราจะต้องเผชิญร่วมกันในฐานะพลเมืองโลกต่อไป ในโอกาสนี้ วันเด็กแห่งเพื่อให้เด็กไทยพร้อมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมบูรณ์นายกรัฐมนตรี
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีการเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการด้วยครับ โอ้โหถือว่าเป็นการเปิดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ถือว่า ส่งเสริมความเยาวชนให้กับทุกคนในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในปีนี้
เอาให้ให้พร้อมกันไหมล่ะ โอน้อยออก โอน้อยออก อ่ะออกไปโลกด้วยกันอ่า คนละหนึ่งเที่ยว นะ มีบัตรประชาชนกันใช่ไหมมีโอเคส่วนคนที่ไม่ได้รางวัลใหญ่ เอาค่าขนมไม่กิน ประมาณเดี๋ยวจะเริ่มจากนี้กี่โมง อ่าเดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยง อยากกินอะไรเดี๋ยวนี้ให้แถมด้วย
ร้อยเอ็ด
อนุบาลร้อยเอ็ดมีแฟนหรือยัง ชวนแฟนมาได้หรือชวนเพื่อนสนิทมาก็ได้นะ
ร้อยแล้วใช่ไหมครับน้องมีนาน้องการ์ตูนครับ โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆครับข้างกันเลยทีเดียว กิจกรรมวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเราเนี่ยก็จัดขึ้นได้อย่างเต็มที่เลยครับผมอ่าที่ได้ยินเสียงจากด้านหลังน้องๆนี่คือเตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะมาแสดงในชุดการแสดงพิเศษของเราในวันนี้ครับ ซึ่ง
ประตู เมืองงาม เรื่องนามพระสงฆ์ชัย ทุ่งกุลากว้างไกล ข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแพทย์มาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด สวยงามหลากล้ำสะดุดตา วัดกลางมิ่งเมืองวัดบูรพาพิรามลือเรื่องกราบขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดกุลาร้องไห้ใจเดียวสิพาไอ้เที่ยวทะเล ธานีลือ บัวชัยสาวแก้มอำทำน้องไอ้รับรองทั้งบ้านนอกออกไว้บ้านนอกเกษตรวิสัยงานการและยิ้มหวานจริงใจ ผู้สาวปทุมรักคน
ฉันนางสาวปฐมพรประชามรจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการพระลานชัยร้อยเอ็ดค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่หญิงนะคะ และสวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพาขวัญ
สองคน แต่เราต้องมาทำกิจกรรมกันก่อน
น้องๆที่สนใจร่วมทำกิจกรรมในบูธเราค่ะระบายสีปิ้งไก่โอ้โห